สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมกุหลาบสวยๆค่ะ พอดีเขาจัดงานก็เลย เขาเอากุหลาบมาขายสวยมากค่ะก็เลยมา หาซื้อกุหลาบไปปลูกเมื่อก่อนก็เคยปลูกเยอะอยู่ค่ะแต่ว่า มันไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็กุหลาบมันก็ไม่ออกดอก ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจกุหลาบมากขึ้น แล้วก็เริ่มดูแลแล้วก็กุหลาบมันก็ออกดอกเลยมาซื้อไปเพิ่ม ป้าชอบใช้กุหลาบไหว้พระที่บ้านค่ะ ใช้กุหลาบแดงบางครั้งเราไปซื้อที่กุหลาบเขาส่งมาขายอะค่ะแพงมากบางทีดอกหนึ่งก็15 บาท20 บาท เรา ต้องใช้หลายดอกอะค่ะ ก็เลยปลูกเองดีกว่า ได้กี่ดอกเราก็ไหว้แค่นั้น แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจเริ่มรู้ว่า เอาอะไรใส่แล้วให้มันออกดอกทำยังไงให้มันออกดอกก็เริ่มรู้มากขึ้น ก็เลยมาซื้อไปเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะทดลอง ดูก่อนว่า ใช่ที่เราใส่แล้วมันออกดอกไหมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าใส่อะไรมั่งทำให้กุหลาบออกดอกดี วันนี้ก็มาชมกันค่ะที่สีมัวๆนี้บางทีป้าก็ไปถ่ายกลางคืนนะเขาจัดงานแล้วก็มันมีทั้งกลางคืนกลางวัน ก็ไปกลางคืนก็ถ่ายมา แต่ต้นมันสวยมากค่ะต้นมันคือต้นแข็งแรงแล้วก็ แตกกิ่งเยอะ แต่เขาขายไม่แพงค่ะไม่ถึง100ปกติจะ100 กว่าบาทถ้าเราไปซื้อตามสวนที่เขาขายประจำก็150ต้น150ต่ำสุดก็130แต่นี่ต้นไม่ถึง100ค่ะ แล้วก็สวยด้วย ไม่ได้ถามว่าเขามาจากจังหวัดไหน ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วอย่าลืมเม้นต์นะคะ ป้าจะได้ ตามไปถูก ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube ทุกท่าน ขอบคุณที่มาชมกุหลาบนะคะ วันนี้ก็ มาชมกุหลาบสวยๆค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะบางท่านมาเอาบ้านรองมาป้าก็จำไม่ได้บอกตรงๆว่าบางทีจำไม่ได้จริงๆก็ขอให้ทำสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะว่า เป็นบ้านของใคร และถ้าไปช้า ก็ต้องขออภัยมากๆค่ะบางทีก็ มีบ้างหลงลืมค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ จะไม่ทิ้งค่ะจะไม่ทิ้งเพื่อนทุกคนที่ อยู่มาด้วยกันดูแลมาด้วยกันนะคะ บางท่านก็ไปดูให้บางบ้านก็ ไม่เม้นนะคะ เพราะว่าบางทีก็ ไม่อยากเม้นแต่บอกว่าดูให้ เพื่อนๆดูให้กับทุกคน ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มาชมกุหลาบกันเพลินๆค่ะ ฝากคลิปกุหลาบสวยๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ ชมกุหลาบต่อค่ะ